เกือบทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่การเป็น ตัวแทนนักเรียนไทยนะครับ ผมเองหลายๆท่านอาจจะไม่เชื่อว่า อย่างนักเรียนไทยรุ่นแรกๆนั่นก็คือพี่ปิยพงษ์ผิวอ่อน อันเนี้ย นะครับพี่เปียกของเรานะครับพี่ก้อง ล้วนแต่ผ่านการเป็นนักเรียนไทยมาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถือว่า ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนให้เกมการแข่งขันในปีนี้เนี่ย มีอะไรที่แปลกใหม่ขันจาก Eco Sport นะครับหรือว่านะครับทำให้เรามีกำลังในการที่จะทำทีมเพิ่มมากขึ้นก็ต้องขอบคุณสารเนี่ยจะส่งทีมงานคอย scouting ทั้ง สิบหก ทีมต้องเรียนนะครับว่าเราจะ scout ตั้งแต่รอบแรกทั้ง สิบหก แล้วก็มีข่าวดีอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผมเพิ่งไป สมัครเป็น สิบสี่ สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบแปด ในรุ่นอายุไม่เกินโลกต่อไปด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะฝากทางท่านผู้อำนวยการทางโค้ชองค์กรกลางในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับดังนั้นก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกทีมจะเพิ่มของใหม่คือของกรมและของสมาคมฟุตบอลไปด้วย เงื่อนไขก็คืออีกประมาณ หก เจ็ด หก แปด ต่อไปนี้ ทุกทีมที่จะเข้าแข่ง
การเกิดคุณครับท่านผู้แทนจากทางบริษัทน้ำมันอพอลโลนะครับไทยจำกัดครับ
ก็คงไม่มีที่ข่าวนะฮะก็ก็ขอขอบคุณด้วยครับ ครับสวัสดีครับ
น้องๆนักกีฬาหลายๆคนที่มีโอกาสได้ไต่เต้าเข้าไปสู่ในลีกอาชีพนะฮะซึ่งขอให้ เยาวชนไทยของเราเนี่ยได้อย่างเต็มที่และมีศักย
เรียนเชิญครับคุณ พิรเมธนิมากรครับผู้แทนจากบริษัทการสปอร์ตครับ
ไม่เกิน สิบแปด ปีในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางการแข่งขันครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเป้าไว้ แล้วเป็นเวทีสำคัญที่ทำให้น้องๆนักกีฬา
โอนิมิตครับ โอทีนิมิตนะครับ ผู้แทนโรงเรียนสุขศักดิ์มนตรีครับ แล้วก็โรงเรียนวิชูทิศนะครับ แชมป์เก่ารู้ให้ครับ ต่อด้วยโรงเรียนเทศบาลนครสวรรค์ครับ ครับแล้วก็ครับ
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและโรงเรียนวชิราลัยนะครับอันนี้เราจะให้อยู่ในอัสสัมธนบุรีนะครับจะแยกเป็น A กับ B
เทพศิรินทร์ บี หนึ่ง
เทพศิรินทร์นะครับ ต้องเป็น A นะครับอาจารย์ ต้องหยิบให้ได้ A จะเป็น เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง
บังคับจังเลยอ้าว เอ หนึ่ง
เอ หนึ่ง
ได้หมดถ้าสดชื่นอ่าผอ.ไม่กลัว
ท่านผอ.บอกว่าได้หมดครับ
A
B
A A
เอ สองครับ
A สอง
อยู่ เอ สอง
B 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 B
เป็น บีสอง นะ ครับ
เอ หก
เอ สี่ ครับ เอ สี่
เอ สี่
เอ สาม ครับ
เอ สาม นะครับ ครับ
บี ห้า ครับ
บี ห้า นะครับ
หาไม่เจอรู้ต้องบอก
บี สี่ ครับ
บี สี่